กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Mahjong Ways ภาคแรกนะครับรอบนี้มีเข้ามาที่ สามพัน กว่าบาทนะครับมาเดี๋ยวไปแรกนี้ผมจะไปเริ่มที่ bet ห้าสิบเลยนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สามแปดแปดโกนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับดูซิว่าเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็มาเจอกันในช่วงดึกนะครับไม่รู้ว่าเล่นช่วงเวลานี้จะแตกดีหรือเปล่านะครับยังไงก็เอาใจช่วยหน่อยแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมช่องผมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แน่นอนนะครับจะลงเป็นช่องไหนก็ฝากไปกดติดตามเพจผมไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับช่วงนี้บอกเลยว่าแจกบ่อยมากนะครับ มาไหลต่อเลยครับ โอ้โหบวกมาร้อยกว่าบาทนะครับ เกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นเกมที่ไม่มีให้ซื้อ free spin นะครับใช้แค่ scatter สามตัวเท่านั้นนะครับมาลองดูซิว่า bet ห้าสิบจะมีโอกาสได้ลุ้นหรือเปล่าเนาะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet แล้วกันวัดดวง bet ร้อยนะฮะโอ้โหปรับ bet ปุ๊บได้ลุ้นเข้าฟรีปั๊บนะครับอะไรจะขนาดนั้นนะ ไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่านะฮะทุกคนหมุนฟรีสิบสองรอบนะครับยังไงก็ขอให้รอดแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาลุยกับ free game กันต่อเลยดีกว่านะครับเปิดมาดอกแรกก็พลาดแล้วนะฮะดอกที่สอง โอ้โหตอนนี้พลาดไปแล้วสามรอบนะครับวิดอกนี้ได้อยู่วายลงสวย วายลงสวยทุกคนคูณสิบต้องมาแล้ววะ โอ้โหได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับบวกมา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นแปดรอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับว่าจะพลาดหรือเปล่า bet ตั้งหนึ่งร้อยนะฮะทุกคนจบฟรีเกมนี้ก็น่าจะเลิกนะแตกหนักขนาดนี้นะครับ เฮ้ยแต่ผมว่าวันนี้มาเล่นช่วงดึกก็แตกโอเคอยู่นะไม่ได้แย่นะทุกคน โอ้โหตอนนี้คูณสิบไหลยาวแล้วนะฮะเอาแล้วไงเอาแล้วไงทุกคนโอเคครับผมรอบนี้บวกมาอีก สี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับตอนนี้ได้วินมาประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วนะฮะห้ารอบสุดท้ายนี่ขอแบบจุกๆหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ Mahjong Ways วันนี้ก็ถือว่าไต่ดีมากนะครับทุกคน เฮ้ยฟรีซ้ำฟรีหรือเปล่า ถ้าซ้ำนี่คือบันเทิงแน่นอนนะครับ โอ้โหไม่น่าพลาดเลยว่ะทุกคน มาสองรอบสุดท้ายจะปิดจ็อบได้หรือเปล่าเอาเลยไงเอาเลยไง scatter เอออืมดูดิ ดูดิทุกคนไม่น่าค้างเลยว่ะ
四倍，哈哈，前奏，六倍，十倍。
โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูยอดรวมกันเลยดีกว่านะครับ ฟรีเกมรอบนี้ก็บวกมาทั้งหมด เท่าไหร่วะทุกคน <laughs> หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ เจอกับ bet หนึ่งร้อยนะครับ ก็ถือว่าแตกดีพอใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับเศษหน่อยแล้วกัน ดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นหรือเปล่า โอเค ทุกคนก็ตอนนี้มีเศษประมาณ หกสิบ กว่าบาทนะครับ ผมว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะ ไปต่อไม่รู้ว่าจะแตกดีแบบนี้หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ